กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับอาชีพที่วิ่งไวที่สุดในเกมนะครับ เย็ดเข้ วิ่งแบบวิ่งตันเลยนะครับ มันตันอยู่ที่ 330 ใช่ไหมครับ วิ่งตันเพื่อนๆดู ไม่มี Moonlight เลยนะครับ <laughs> มีการ์ดธรรมดาเลยนะครับ ใครสนใจตัวนี้ก็ไปดูในเพจได้นะครับ แต่มี M อยู่ 7,100 M นะครับ 2,000 กว่าบาทนะ แค่ M นี่ก็คุ้มแล้วนะครับ ตัวนี้นะ รูนครบเลยนะครับ อันนี้คือ Move Speed ของเรามันจะตันอยู่ที่ 330 ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นซูปโนนี้เราทำให้มันได้ 330 เต็มเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นอาชีพอื่นถ้าจะทำเต็มนะ เพื่อนๆต้องมี Moonlight อ่ะ และต้องมีของหลายๆอย่างนะครับ กว่าจะทำเต็มมันยากมากนะครับ โอเคนะครับ status ที่ผมอัพก็ประมาณนี้นะครับ strength ที่เหลือลงอะไรก็ได้นะครับ มีแค่ค่า strength ค่าเดียวที่มีผลนะครับกับอาชีพนี้ อันอื่นลงอันไหนก็ได้นะครับ ของก็ใส่เหมือนของไอ้วาคิลี่นะครับ นะ ก่อนจะมีวาคิลี่พวกเราก็เล่นพวกเราก็เล่นซุปโนนี่นะครับ นะ ปัจจุบันนี้ก็เป็นเฟนริว วาคิลี่เฟนริวนะ แต่ ไอ้สองอาชีพนั้นจะวิ่งช้านะครับ หรืออาชีพอื่นจะวิ่งช้ามาก ผมบอกเลยว่าถ้าไปล่าบอส กลางๆไปบนนี้ ล่างๆนี้ไม่น่าได้นะครับ ล่างๆนี้จะได้ตัวเดียวตัวนี้นะครับ แต่เราจะทันอาชีพอื่นไหมไม่รู้นะครับ อาชีพนี้เราไปได้สบายนะครับ นี่อาชีพนี้ เพราะว่ามันเป็นธาตุน้ำนะครับ เพราะว่าอาชีพเราตีเป็นธาตุลมนะครับ มันแพ้ทางกันอยู่แล้ว damage โหดมากถ้าไปตีตัวนี้ แต่ไม่รู้จะทันไหม อันนั้นอีกเรื่องนะครับ แต่ถ้าวิ่งไวผมบอกเลยว่าสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้1 step แล้วกัน กด buff รวมขึ้นสัตว์ขี่ เท่าไหร่ 330 เต็มนะครับ ดูวิ่ง โอ้โห ผมนึกว่าจะหลวดนะครับ ไวจัด แล้วอยู่ได้นานด้วยนะครับ เห็นไหม นานมากๆ หมดแล้ว ของก็ทั่วไป นะครับ แต่รูน แต่อาชีพนี้มันค่อนข้างใช้รูนเยอะนะครับ อันดับแรกมาคือเป็นรูนตัวนี้นะครับ แถว3นะครับ ไม่สนเกาะนะ ตัวนี้ไม่สนเกาะ จะ damage ใส่ monster ไม่สนเกาะนะครับ อันนี้ แถวบน damage นะครับ แถวล่างจะทำให้พายุ โดนศัตรู2เท่า เอาง่ายๆเลยพายุจะ ขึ้นกับตัวเราอีก1ลูกนะครับ แล้วก็ปล่อยไปอีก1ลูกนะครับ อันนี้อีกอันนะครับ อันนี้จะเพิ่ม damage นะ เพิ่ม damage เมื่อเราใส่รถเข็น นะครับ ประมาณนั้น skill นะครับ นี่ skill เพื่อนๆจะอัพแบบไหนไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราชอบนะ หรือจะอัพตามผมก็ได้นะครับ มันจะไม่เหมือน gen ใหม่ gen ใหม่นี่ skill น้อยมาก gen เก่าๆนี่ skill โคตรเยอะนะครับ อัพจนงง <laughs> อัพจนงง skill gen ใหม่นี่ผมบอกเลยว่าอัพจนงง โอ้โหคลาสสี่โคตรเยอะ ใช้อยู่นิดเดียว แต่อัพแต่ทำมาโคตรเยอะ buff รวมนะครับ นี่ buff รวมผม skill ที่มันเพิ่ม move speed เลยคือ skill นี้นะครับ อันนี้เพิ่มไหม อันนี้ก็เพิ่มนะครับ ได้ 60 วินะ เพิ่ม move speed 30% เลยนะครับ อันเนี้ย และ ATK อีก 100 อีกอันเป็นตัวนี้นะครับ ไหนอ่ะ อันนี้ก็เพิ่มนะครับ move speed นะ นี่มันจะเมื่อเรากดใช้ skill นี้นี่นะครับ มันเพิ่ม move speed อีก 30 แล้วก็ AGI อีก 20 นะครับ มันจะมีอีกอันนะอยู่ไหนอ่ะ อ๋อเบคา4นะครับเบคา4นี่ อันนี้ก็เพิ่ม move speed ให้เราอีก 50 เย็ดเคอะไรมันจะเพิ่มเยอะขนาดนี้ 3 skill เพิ่มมาเกือบ100นะครับ <laughs> นะ เพราะว่าอาชีพนี้ ยิ่งวิ่งไวยิ่งตีแรงนะครับนะสำหรับซุปนูเนาะ ก็มีประมาณนั้น เดี๋ยวไปลองล่ามินิรูสักตัวแล้วกัน แจมๆนะ วิ่งไวๆ
お客様、ご希望をおっしゃってください。
เพราะว่าคนน่าจะล่าหมดแล้วแหละ ผมไปหาล่าตัวที่มันคนไม่ล่าแล้วกัน ผมจะไปคนที่คนเขาไม่ล่ากันนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปอันที่คนล่าแล้วมันไปแล้วมันขี้เกียจบิงหาไม่เจอนะครับ มาทดสอบเฉยๆนะ นี่ไง คนไม่ล่า เห็นไหม ล่าสบายนะครับ ปั่น 17M รูนครบก็ชิวๆหน่อยนะครับ ปั่น 17 18M ไหมวิ่งไวมากนะครับ ผมบอกเลย เนี่ย กดบัฟครั้งหนึ่งปุ๊บ ดูวิ่ง อูดไว ไวจัด อ่านสักตัวแล้วกัน มันเพลินนะ ล่าไม่นี่มันเพลินมาก ไปล่าตัวที่มันรีเลือดลองดูนะครับ วิ่งหาเลยผมอะ ไหนเราวิ่งไวอยู่แล้ว วิ่งหาเลยนะครับ <laughs> วิ่งโคตรไว น่าจะไม่มีนะ ตัวล่างๆจะไม่ค่อยมีนะ คนเขาล่าหมดแหละ ไม่ค่อยมีนะ คนเขาล่าหมด ไม่มี อีกสักตัวลองดูเผื่อหลงอยู่นะครับ ไม่มีแหละผมว่า ดูวิ่งธรรมดายังไวอ่ะ เพื่อนดู โอ้โห ขาพันกันเป็นเกลียวเลยอ่ะ ดูวิ่งธรรมดา ไวจัด ไหม ไวมากเลยนะครับ โอ้โห <laughs> ซอยยิกยิกอ่ะ ผมบอกเลย น่าจะไม่มีแล้ว คนล่าหมดละ ก็ทดสอบประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจตัวนี้ก็ไปดูในเพจได้นะครับ 2,000 กว่าบาท แค่ M นี่ก็คุ้มแล้วนะครับ หรือใครมี ID ไม่ได้เล่นนะครับ เลิกเล่นแล้วทักมาขายในเพจหรือในไลน์ได้นะครับ ลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ